ครับ
บีค่ะ
บายครับ
วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ค่ะ I have a ball
เอาบอลที่มันแปลลูกบอลเอ้ยมันแปลว่าลูกบอลปะวะ
ไม่ใช่ ball ก็คือมีความสุข ฉันมีความสุขที่ได้มาช้อปปิ้งที่นี่ค่ะ
เอาเหรอ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำมินี่ strawberry ไอศครีม Cheesecake บิสกิตครับผม
ไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ไปงั้นเราไปซื้อของกันเลยดีกว่า
เย้ซื้อของเสร็จแล้ว
ที่แอดแวร์ผมเป็นหมีแล้วอ่ะไปเราหิวมากเลยอ่ะ
ไปงั้นเราไปทำกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติรัตน์เจนกุศลมหกทับหนึ่งเลขที่เก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวอัชรากรสุขหนุน เลขที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ strawberry strawberry ไอศครีม Cheesecake บิสกิตค่ะ
ใช่ค่ะ
มันทำยังไงอ่ะ
มัน a piece of cake มากเลยค่ะอัญชันมันทำง่ายมากค่ะ
อืม It easy to talk about but hard to do นะเว้ยมัน
งั้นเราต้องมาเริ่มทำกันค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มทำเลยมา
มาค่ะ
เริ่มแรก
แอบไปชิม
กูหยิบกินแล้วเนี่ย ก่อนมึงจะทำเสร็จกูกูกินหมดอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ พอพอถึงละ เขียนเลยได้ปะ
เรียกไปเลย นี่แหละแล้วก็คนไง
ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็คน สู้ๆอ่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราตีเนื้อเนียนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่อะไรต่อคะอาจารย์
เขาเรียกว่าไอซิ่งค่ะ
ใช่ค่ะไอซิ่งค่ะมาค่ะขอเทนิดๆก่อนค่ะ
อ่ะมา
เทไว้ก่อน
อ่ะนิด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 มึงมันมันเป็น
พอค่ะ พอก่อนค่ะ
เอาเอานะ ไม่เหมือนน้ำตาเลยอะ
No not น้ำตาลนะคะ
ล้างยังเนี่ยมืออะ
ช้อนไหมอ่ะ
ไม่ล้าง
<laughs>
ช้อนก็มีนะ
เออช้อนนางก็เตรียมไว้ให้แต่แบบนางใช้มือเลยอะ
ก็ก็เลียวไง
ใส่หมดไหมคะ ที่ถามเนี่ยถามหน้ากล้องนะ พอแล้วพอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวอ้วนนะ ช่วงนี้พยายาม diet อยู่ นี่ diet อือหือ เนี่ยเดี๋ยวออกไปวิ่งแล้ว ถ้าฉันทำอาจจะไม่กิน ไม่ได้กิน แต่ว่าเกรงใจก็เพื่อนแนะนำก็ให้เพื่อนทำก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำเองที่บ้าน แล้วเราก็คนให้เข้ากัน อ่ะค่ะ
แล้วก็ใส่พวกนี้เข้าไปเลย
ใส่อะไรต่อ
บิสกิต
บิสกิตใส่บิสกิตต่อ
มึงใส่อะ
หมดไหม
มือมือมึงอะพันกับมือกูเนี่ย
หมดไหม
กะเอา
อืมเอา
ใส่ไปเลยเยอะๆชอบ
อาจจะชอบอยู่ ยังไม่ได้ล้างมือ
ใช่
หมดเลยแล้วแหละเสียดายเหลือ
เมื่อกี้ปิ่นเพิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ย
ไม่ได้เพิ่งเข้าห้องน้ำเมื่อกี้พี่ มีแบบ พอไหม
โอเคลงไปให้หมดเลยขนาดนี้แล้ว
เออหมด แล้วก็คน
อ่ะแล้วก็ strawberry
หมดเลย
หมดเลยหมดเลย ซื้อมาเท่าไหร่
ปริมาณนี่แล้วแต่นะคะ กะเอา
ชอบเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลต
อันนี้แค่โรยก็พอแล้ว
แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่หมดนะคะ
ไม่หมดนะ
เอาแค่แบบแค่พอเป็น texture ค่ะ
นี่ก็ texture นะ texture เยอะไปหมดเลย
พอแล้วแค่นั้นแหละเขาไม่ชอบช็อกโกแลตเยอะ นิดนึงก็ได้
เอาอีกอ่ะ
พอแล้วค่ะทุกคน
อืม ไหนชิมหน่อยสิ อืมอร่อย
หน้าตาดูดีเหมือนคนทำเลยค่ะ
อือหือ be realistic อยู่ในโลกความเป็นจริงเถอะมึงอ่ะ
อี โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราตักใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ
อืม นะ
ช่วยกันตักสิคะ
อืม
เริ่มต่อ
อืม อ่ะ
ช้อนไหนช้อนนี้นะช้อนนั้นไม่ได้ใหญ่ดีอ่ะไม่เกี่ยวละ อ่ะอ่ะ เห็นปะ อันนี้เอาอันนี้ลงก่อน ปิ่นอันนี้มันยังไม่แน่นเลยอ่ะ
อ่ะทำให้มันแน่นสิ
เฮ้ย โอเคเนี่ยนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะเขี่ยลงไปสิ โอ้ยคิดถูกไหมให้อัญชันอัญชันมาตักให้ปิ่นหน่อยปิ่นเก่ง อัญชันตักไปปิ่นเก่ง
โอเคอ่ะ หลับกันนะ
นี่เราใส่แป้นพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราเอาไปใส่แช่ตู้เย็นนะคะสองชั่วโมงค่ะ
ไปเลย เอาไปใส่ตู้เย็น
กูใช่ไหม
ไปไป
อัญชันตรงไหนวะ
ไหนอะ
บนนี้ไหม หรือว่าเป็นแค่ตรงนี้พอตรงนี้ก็ได้เนาะ
ตรงนั้นก็พอแล้ว ตรงนั้นก็พอแล้ว
ค่ะเราเอาใส่
มึงปรับแอร์เย็น เอ้ย มึงปรับอันนั้นเย็นสุดเลย
ไหนวะ
ข้างในอะ max นะ
แม็กเหรอ
max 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 เออ ผลเสร็จแล้วสองชั่วโมง
ค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแข็งนะคะ
อืมจริงๆมันสี่ชั่วโมง ไม่เป็นไร มา เราก็จะมา
บีบช็อกโกแลตค่ะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ่ะ แกะนั่นออกมา
อืม
เราหยดแล้วจ้า
มีความหยดนะ มึงมันมีความละลายแล้วอ่ะ
เร็วค่ะเพื่อน
มันมีความละลายแล้วอ่ะเพื่อน
แทนที่แม่งจะเอาอันนี้นะเว้ยแบบ
อาย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มีความเหมือนอะไรสักอย่าง นั่นแหละ เอาเข้ามาเลย
ไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่าอย่าประมาณสามชิ้น ให้สองชิ้น อ่ะ
น่าจะเอาจานไอ้นี่นะ
ชัด
เออ มึงทำแบบลูกชิ้นได้ ไม่ได้ อันนี้อาจจะได้ด้วยอ่ะ อืม มีความลำบากลำบน อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เข้ามาตรงกลาง ข้างบนหมดแล้วอะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยมาก สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่ มีความไหม้อ่ะ
เย้ซื้อของเสร็จแล้ว